กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนดีจริงหรือไม่อ้วนไม่ได้หมายความว่าสุขภาพดีเพราะอาจมี6สัญญาณโรคร้ายรอเพื่อนๆอยู่ก็ได้นะคะสวัสดีค่ะจินจากเพจ Healthy Mission เพจที่จะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้สาระดีๆที่ส่งเสริมสุขภาพและความงามเหมือนจะเป็นเรื่องดีนะคะถ้าเราสามารถกินอะไรก็ได้ตามใจโดยไม่ต้องกังวลว่าน้ำหนักตัวของเราจะเพิ่มขึ้นแต่มันจะเป็นเรื่องดีอย่างที่เราคิดเอาไว้จริงหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วอาจจะมีโรคร้ายแฝงอยู่ภายในร่างกายของเราก็ได้และรอวันที่จะระเบิดความร้ายกาจออกมาวันนี้จินจะมาสรุปให้ฟังว่าปัญหาของการกินเยอะแต่น้ำหนักไม่ขึ้นอาจจะก่อให้เกิดโรคอะไรได้บ้าง 1. โรคไฮเปอร์ไทรอยด์โรคแรกที่คนส่วนใหญ่เป็นกันเยอะเลยนั่นก็คือโรคไทรอยด์นั่นเองค่ะซึ่งไทรอยด์ในกรณีที่กินอาหารเยอะๆแต่ไม่อ้วนจะเรียกว่าเป็นโรคไฮเปอร์ไทรอยด์ซึ่งมีสาเหตุมาจากต่อมไทรอยด์ทำงานหนักและหลั่งฮอร์โมนออกมามากกว่าปกติจึงทำให้ระบบเผาผลาญในร่างกายทำงานหนักเกินกว่าเหตุกินอะไรเข้าไปร่างกายก็จะเผาผลาญหมดทำให้น้ำหนักตัวไม่ขึ้นแถมยังจะลดลงอีกด้วยแต่ใช่ว่าการที่ไทรอยด์ทำงานหนักจะเป็นเรื่องดีนะคะเพราะถึงแม้ว่าเราจะไม่อ้วนแต่ก็เกิดปัญหาอื่นๆตามมาอีกมากมายเช่นหัวใจเต้นผิดจังหวะหงุดหงิดง่ายรวมถึงประจำเดือนมาไม่ปกติด้วยดังนั้นเพื่อนๆที่รู้ว่ามีปัญหาไทรอยด์เป็นพิษจะต้องเข้ารับการรักษาจนหายขาดซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆหายแล้วอาจจะมีน้ำหนักตัวดีดขึ้นมาได้แต่ไม่ต้องเป็นกังวลแต่อย่างใดนะคะแค่ควบคุมแคลอรี่และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอก็จะกลับมาเป็นปกติได้แล้วค่ะ 2. ปัญหาเกี่ยวกับลำไส้เวลาที่เรากินอาหารเข้าไปก็จะมีระบบย่อยอาหารทำงานที่เปลี่ยนอาหารให้เป็นพลังงานแต่ถ้าเกิดว่าร่างกายของเรามีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการย่อยการดูดซึมหรือการขับถ่ายก็จะส่งผลให้เกิดปัญหากินเท่าไรก็ไม่อ้วนหรือกินไปแล้วแต่น้ำหนักกลับลดลงผิดปกติเพราะร่างกายไม่สามารถย่อยหรือดูดซึมอาหารได้เหมือนคนทั่วไปแน่นอนว่านอกจากจะไม่ได้พลังงานแล้วยังทำให้เพื่อนๆเกิดอาการอีกมากมายที่เกี่ยวกับการขับถ่ายไม่ดีซึ่งจะส่งผลเสียต่อระบบอื่นๆทั่วร่างกายด้วยดังนั้นหากรู้ตัวว่ามีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ต้องรีบแก้ไขทันทีก่อนที่อะไรๆจะสายเกินไปนะคะ 3. โรควัณโรควัณโรคเป็นโรคติดต่อทางการหายใจซึ่งเกิดขึ้นจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่รุนแรงตัวหนึ่งเพื่อนๆสามารถจะติดเชื้อวัณโรคได้หากอยู่ในพื้นที่เดียวกับคนที่ป่วยเป็นโรคนี้เพราะเชื้อโรคสามารถจะส่งผ่านการไอจามได้และอาการของวัณโรคที่แสดงออกมาอย่างชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือการที่น้ำหนักตัวลดลงกินอาหารไปเท่าไรก็ไม่อ้วนรวมไปถึงอาการข้างเคียงอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการมีไข้ต่ำๆหรือทำอะไรก็รู้สึกเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียและไร้เรี่ยวแรงหากเพื่อนๆมีอาการเหล่านี้อยากให้ลองไปเช็คปอดดูสักหน่อยว่าเกิดการติดเชื้อของวัณโรคหรือไม่ เพราะโรคนี้เป็นโรคระบาดที่ควรจะต้องรีบแก้ไขก่อนที่ระบบทางเดินหายใจของเพื่อนๆจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลและเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ส่งต่อเชื้อแบคทีเรียตัวร้ายไปสู่คนรอบข้างอีกด้วยค่ะ 4. โรคเบาหวาน โรคเบาหวานเป็นอีกหนึ่งโรคที่คนไทยเป็นกันเยอะมากๆ และเป็นโรคที่ไม่สามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้ ทำได้เพียงประคับประคองระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติเท่านั้น และอาการเบื้องต้นของคนที่ป่วยเป็นเบาหวานมักจะกินอาหารได้มากขึ้น แต่น้ำหนักจะไม่เพิ่มขึ้นตามไปด้วย เนื่องจากการทำงานของอินซูลินในเลือดที่ผิดปกติ ร่างกายของเราจะมีกระบวนการเผาผลาญแคลอรี่ที่มากขึ้นกว่าเดิม และเป็นเหตุผลที่ทำให้คนที่ป่วยเป็นเบาหวานส่วนใหญ่จะมีอาการซูบผอมนั่นเอง จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่เราควรจะต้องมีการตรวจระดับน้ำตาลในเลือดของเราเป็นประจำ เพราะหากเมื่อใดก็ตามที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงเกินเกณฑ์มาตรฐาน ก็ต้องรีบไปรักษาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการดังกล่าวนั่นเองค่ะ 5. โรคมะเร็งโรคมะเร็งคือโรคที่เกิดจากการที่ร่างกายมีเซลล์ผิดปกติเจริญเติบโตอยู่ ซึ่งร่างกายไม่สามารถที่จะควบคุมเซลล์ต่างๆเหล่านั้นได้ ทำให้มีการเจริญเติบโตและแบ่งเซลล์เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนอกเหนือจากการแสดงความผิดปกติออกทางอวัยวะต่างๆ ที่มะเร็งอาศัยอยู่แล้ว อีกหนึ่งอาการที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ก็คืออาการของน้ำหนักตัวที่ลดลงอย่างชัดเจนในช่วง 6 เดือนแรก หากเพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกว่ากินอาหารเท่าเดิม แต่อยู่ดีๆน้ำหนักตัวก็ลดลง รวมไปถึงอาการท้องผูกสลับท้องเสีย อยากให้เพื่อนๆลองไปตรวจคัดกรองมะเร็งดูสักหน่อย ไม่แน่ว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้เรากินแล้วไม่อ้วน อาจจะเป็นเพราะมีมะเร็งร้ายอยู่ในร่างกายของเราก็ได้ค่ะ 6. มีพยาธิมากเกินไป พยาธิเป็นอีกหนึ่งปรสิตที่อาจจะอาศัยอยู่ในร่างกายของเรา ซึ่งถ้ามีมันอยู่พยาธิจะแย่งอาหารที่เรากินเข้าไป ยิ่งมีพยาธิเท่าไรก็ยิ่งทำให้อาหารของเราโดนแย่งมากเท่านั้น และเป็นปัญหาที่ทำให้เรากินเท่าไรก็ไม่อ้วนสักที เพื่อนๆสามารถเช็คว่าตัวเองมีพยาธิหรือไม่ด้วยการชั่งน้ำหนัก และเช็คว่าตัวเองมักจะมีอาการปวดท้องเป็นประจำหรือไม่ ท้องเสียอยู่บ่อยๆ หรือเปล่า หากมีความผิดปกติในเรื่องของการรับประทานอาหารแบบนี้ ให้ลองไปตรวจอุจจาระดู ก็จะรู้ว่ามีพยาธิอยู่ในลำไส้ของเราจริงหรือไม่ ซึ่งปัจจุบันมีวิธีการมากมายที่จะขับพยาธิออก และทำให้เรากลับมามีน้ำหนักที่เหมาะสมตามเดิม หากเราสามารถที่จะรู้และกำจัดโรคร้ายออกได้ทัน ก็ยังคงรักษาชีวิตของเราให้แข็งแรงปลอดภัยต่อไปได้ ดังนั้นจินขอสรุปอีกรอบนะคะว่า 6 โรคที่เกิดขึ้นได้ หากเรามีปัญหากินเท่าไรก็ไม่อ้วนมีอะไรบ้าง 1. โรคไฮเปอร์ไทรอยด์ 2. ปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ 3. โรควัณโรค 4. โรคเบาหวาน 5. โรคมะเร็ง และ 6. มีพยาธิมากเกินไป เห็นไหมคะว่าปัญหาการกินไม่อ้วนไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป ถึงแม้เราจะสามารถรับประทานอาหารที่เราชอบได้ตามใจ เพราะไม่มีผลต่อน้ำหนักแต่กลับมีโรคร้ายหลาย ๆ อย่างที่แอบซ่อนอยู่ จึงเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะต้องคอยรับรู้ความเปลี่ยนแปลงของตัวเองอยู่เสมอ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสุขภาพที่ดีของเพื่อน ๆ ทุกคนนะคะ ยังมีสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและความสวยงามอีกมากมาย ที่เราพร้อมจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้รู้และดูแลตัวเองไปด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามเพจ Healthy Mission ทั้งใน Facebook และ YouTube จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่เต็มไปด้วยสาระ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์วิดีโอนี้เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับคนที่เพื่อนๆรักด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ